นี้เป็นชนกลุ่มที่มีลักษณะนิสัยแบบใดนะคะโค้ชเคยมีเพื่อนในเฟซคนหนึ่งนะคะ ไม่บอกนะคะว่าเป็นใคร เอาเป็นว่าอดีตเพื่อนละกัน <laughs> อดีตเพื่อนในเฟซอาจจะเป็นเพื่อนในกลุ่มเฟซเดียวกันอะไรประมาณนี้เนาะ นั่นแหละ ก็เขาจะมีลักษณะนิสัยที่ ไม่เหมือนนะคะ ไม่เหมือนบุคคลทั่วไปนะคะ คนกลุ่มนี้จะเป็นคนที่อาจจะด้วยความที่เขาเกิดมาแล้วเป็นคนที่มีพร้อมหรือหน้าตาดีดึงดูดนะคะ ผู้คนเข้าหาเขา ทำให้เขาเนี่ยเกิดความเชื่อมั่นในตัวเองในทางที่ผิดๆ คือเขามีความเชื่อมั่นในตัวเองในลักษณะที่ว่า เขาไม่ต้องทำอะไร เขาไม่ต้อง action กับใคร เขาไม่ต้องเข้าหาใคร แต่จะมีคนเข้าหาเขา ให้เขาอยู่เฉยๆ ก็จะมีคนมารุมรักเขา มีคนมาชอบพอเขา มีคนมาอ้อยมาอ่อยเขาอะไรประมาณเนี้ยคุณเคยเจอคนลักษณะแบบนี้ไหมทางภาษาพื้นบ้านเขาเรียกว่าถ้าเขามี energy ของความ รู้สึกว่าตัวเองแบบ proud หรือรู้สึกว่าตัวเองคือแบบ ศูนย์กลาง หรือว่ารู้สึกว่าตัวเองดูแบบมีแบบพลังมีแบบ กระหยิ่มยิ้มย่องในใจ คนพวกนี้จะอยู่ในขั้นเลเวลที่ว่าถ้ามีมากเกินไปนะคะ ภาษาชาวบ้านจะเรียกว่าหลงตัวเอง นะคะแต่จริงๆแล้วเขาก็เป็นคนมีดีในตัวเองนะ เขาอาจจะมีหน้าตาอย่างที่บอกหน้าตาดี รูปร่างดี หน้าตาหล่อสวยโปรไฟล์ดีนะคะ present ออกมาว่าให้คนภายนอกเนี่ย follow เขาติดตามเขานะคะ อันนี้เราไม่ได้พาดพิงถึงใครนะ แต่เราจะบอกว่าคนลักษณะแบบนี้ยังมีเป็นชนกลุ่มหนึ่งนะคะ คือเราอยากให้คุณสังเกตผู้คนในหัวข้อ topic วันนี้โค้ชจะพูดถึงว่าให้สังเกตคนที่ลักษณะแบบนี้ก็มีนะคะ แล้วเขามีลักษณะนิสัยแบบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรไปมีสาเหตุที่มาที่ไปนะคะของวันนี้ที่จะพูดคนพวกนี้จะ สุดท้ายแล้วพอเขาได้รับการ ยกย่องการแบบไม่ใช่ว่ายกย่องแบบในความสามารถหรืออะไร คือหมายถึงว่า คล้ายๆแบบว่ามาหลงเสน่ห์เขาหรือว่ามา ห้อมล้อมเขา มาให้ความสนอกสนใจมาเสน่หา ชื่นชอบในตัวเขา นะชื่นชมในความสวยงาม ความหล่อในตัวเขา สุดท้ายแล้วคนพวกนี้ก็จะกลายเป็นคนที่มีอีโก้สูง คำว่าอีโก้อีโก้ก็คือเหมือนอัตตาตัวตนเขาจะสูง เขาจะเชื่อมั่นในตัวเอง เขาจะคิดเขาคล้ายๆคนที่หยิ่งหยิ่งนะหยิ่งแล้วก็ เป็นคนที่ถ้าคุณดูเผินๆนะคุณอาจจะไม่ชอบนิสัยเขา เขาจะเป็นคนที่คล้ายๆ เย่อหยิ่ง ไม่ลงให้ใคร ไม่เข้าหาใครก่อน ไม่ ประมาณว่าเขาก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอยู่ใน safe zone ของเขานะ ใครอยากคุยกับเขาก็ต้องเข้าไปหาเขา เขาจะไม่มีวันที่จะเข้าไปหาใครก่อนอะไรประมาณนี้ ลักษณะนิสัยของคนพวกนี้จะเป็นประมาณนี้นะ คนพวกนี้เวลาเขาทำธุรกิจหรือเขาทำงาน เขาจะใช้ความมีเสน่ห์ของตัวเองน่ะเล่นแร่แปรธาตุออกมา แล้วก็นำเสนอนะคนที่เข้ามาซื้อของเขาหรือทำซื้อของเขาโดยส่วนใหญ่ 80%เนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ได้สนใจเรื่องสินค้าเขาจริงๆ แต่จะแค่คือชอบอยากอุดหนุนเขาเพราะว่าเห็นเขาสวยเขาหล่อนะคะ โดยไม่ได้คำนึงว่าสินค้าเขามันจะดีหรือไม่ดีอย่างที่ราคาเขาคุยอะไรเงี้ยนะสมัยปัจจุบันนี้เป็นกันเยอะชนกลุ่มน้อยกลุ่มนี้ยังมีอยู่ในโลกทั่วๆไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริง ไม่ว่าจะเป็นในโลกออนไลน์นะคะ เราจะเห็นได้เยอะ เพราะตอนนี้หลายอาชีพใช้หน้าตานะคะ ก็เหมือนดาราเขาขายหน้าตา ใครไปชอบเขาเป็นแฟนคลับก็ต้อง cheer up เขาเป็นเรื่องปกตินะคะ อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆนะ ซึ่งเป็นข้อดีเป็นพรสวรรค์ของเขาที่เขาได้ติดตัวมาตั้งแต่เกิดนะคะแต่กำลังจะบอกว่าคนเหล่านี้ถ้าเกิดว่าใช้เสน่หาในทางที่ในการที่เขาคิดเข้าข้างตัวเองมากเกินไป มันก็จะกลายเป็นการหลงตัวเอง กลายเป็นคนที่ แล้วดูเผินๆเขาจะไม่ใช่คนที่อ่อนน้อมถ่อมตนนะ เขาจะเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง มั่นใจมากเกินไป บางครั้งมันเลเวลแบบมากเกินไปอะ